โอ้ย เสร็จแล้วปะ แต่ว่า เดี๋ยวบ่ เออ โอน <laughs> อ่ะ อันนี้เป็นด้านหลังเพื่อจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะเนาะ รอส่ง เมื่อนี้วันที่ 23 พี่น้อง บ้านจะส่งวันที่ 25 นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งน้ำกันจ้า พี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งความคืบหน้า อันนี้เป็นบ้านรอส่งนะจ๊ะเนาะ ครั้งแล้วหน้าต่าง ไม่ได้ตรงนี้เพิ่นก็เปลี่ยนให้แล้วเนาะ มันเพิ่นเปลี่ยนให้พี่น้อง ฟ้านเนอะฟ้านเนอะ เดี๋ยวให้เบิ่ง เบิ่งชัดๆเนาะพี่น้อง สิถ่ายให้เบิ่งแบบยาวเลย อันนี้เป็นระเบียงเนาะจ้ะ ระเบียงเป็นไม้ระเบียงนะพี่น้อง อันนี้เป็นประตูนะจ๊ะเนาะ เป็นประตู เดี๋ยวให้เบิ่งข้าง ฝ้าจักหน่อยนะจ๊ะพี่น้อง จะเป็นลายนี้นะจ๊ะเนาะ เป็นประตูลายนี้ นี่ เนี่ยถ้าไผจำได้เนาะจ้ะ เสานี้ เพิ่นเพิ่งจะประดับเนาะ เพิ่นหาแต่สิแต่งเสานี้พี่น้อง นอนอนอ นี่พี่น้อง เสานี่ เพิ่นแต่งแล้ว แต่งเสาคักพี่น้องเบิ่งแน่ฝีมือการแต่งเสาเบิ่งแน่ เอาให้เบิ่งแบบละเอียดเนาะก่อนส่ง อันนี้เป็นพนักพิงเนาะจ้ะเนาะ ฝั่งนี้สิเป็นพนักพิงจ้ะพี่น้อง นี่ พนักพิงก็จะเป็นลายนี้
C'est bon, hein?
เลิศเลิศเลิศวิ สวยมากสวยมาก เบิ่งเพิ่นขึ้นอีกหลังนึงแหละพี่น้องนี่ หลังนี้เพิ่นขึ้นกำลังขึ้นเนาะจ้ะเนาะ ความคืบหน้าหลังนี้ ให้เบิ่งเนาะจ้ะเพิ่นติดไฟให้แล้วพี่น้องนี่ เราได้ไฟแล้วไฟตรงนี้ แล้วก็เพิ่นก็ทดลองเรียบร้อยแล้วเนาะ เพิ่นทดลองเรียบร้อยแล้ว อ้าวประตู เปิดนี่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เว้าแบบละเอียดเลย คือเพิ่นแนะนำมาพี่น้องนี่ อันนี้เป็นประตูนะจ๊ะเป็นประตู ทางขึ้นมาระเบียงตรงนี้ ซ้ายมือจะเป็นระเบียงนะจ๊ะเนาะ ขวามือเราก็จะเป็น ไอ้ตั้งโต๊ะตั้งอย่างได้พี่น้องฟังนี่เนาะจ้ะนี่ อันนี้เป็นประตู เป็นไดพี่น้องงามบอ เอ้ย งามคักจ้ะ เป็นประตูนะจ้ะ แล้วก็มีช่องสำหรับส่องกระจก กระจกส่องด้านหน้านะจ๊ะพี่น้องกะ มีอยู่สองหูนะจ๊ะเพราะว่า ถ้ามันทึบหมดเราก็จะส่องไม่เห็นคนเลยเนาะ เอาให้เบิ่งแบบละเอียดพี่น้อง แล้วก็ระหว่างประตูเพิ่นจะติดตัวนี้ให้เด้อพี่น้องเด้อบ่ให้เห็น คนส่องเข้าไปได้เนาะจ้ะเนาะ นี่เพิ่นจะกั้นตัวนี้เด้อ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้เพิ่นก็จะกั้นเนาะจ้ะเนาะนี่พี่น้องเพิ่นก็สิมีไม้กั้น ให้เบิ่งเนาะจ้ะอันนี้เป็นฝั่งด้านใน เปิดมาเป็นอะไรเป็นห้องโถงนะจ๊ะเนาะ เป็นห้องโถงแล้วจะให้เบิ่งอันที่คืบหน้าเนาะจ๊ะเนาะ อันที่คืบหน้าก็คือตัวนี้ ไฟพี่น้องนี่จ้ะ ไฟ เรียบร้อยนะจ๊ะเนาะเฮาเอาลายนี่เด้อพี่น้องเด้อ วี เดี๋ยวขึ้นไปไหมพี่น้องเพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นเห็นมันแตกนะจ๊ะเนาะ เห็นตรงนี้แตกมันหักจ้ะเพิ่นก็เลยว่าไม่ได้นะต้องเปลี่ยนนะ เบิ่งซอเบิ่งเพิ่นสิเปลี่ยนให้บ่พี่น้องเดี๋ยวสิบอกช่างเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะบอกช่าง นี่ลายเนาะจ้ะให้ดูลายข้างนอก คักๆพี่น้อง อันนี้เป็นลายเนาะจ้ะเนาะเป็นลาย เอาฮอดนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะฮอดไฟ ฮอดไฟอยู่นี่เนาะจ้ะ ไฟตรงนี้วิ
On récupère le bac.
นี่ละกะ มีอันไฟ อันนี้เป็นหม้อไฟเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นหม้อไฟเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ต่อเรียบร้อยแล้วจ้ะ ขนเมื่อแล้วพี่น้องแล้วว่ามันหกเพิ่นแล้วว่า มันหกเพิ่นแล้วว่าเอาเมื่อซะก่อนเพิ่นนะ <laughs> อันนี้ไฟติดเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะลงสีสองรอบเรียบร้อย เป็นห้องนอนนะจ๊ะตรงนี้เป็นห้องนอน ส่วนนี้เป็นครัวเนาะจ้ะเนาะเป็นครัว ครัวก็สินับจากไฟตัวนี้แหละพี่น้อง เขาเดินไปมันก็สิตรงนั้นพอดีเนาะนี่พี่น้อง ให้เบิ่งเนาะจ้ะ อันนี้เราตรงเข้ามาซ้ายมือเป็นหน้าต่าง ขวามือเป็นครัวเนาะจ้ะนี่เป็นเคาน์เตอร์ครัว เรียบร้อยพี่น้องเคาน์เตอร์ครัว ใส่อันนี้เรียบร้อย ใส่ บอนล่างถ้วยล่างซ้ำเนาะจ้ะ ของ รู้สึกว่าเฮือนนี่สิใส่ของแม็กทั้งเบิดพี่น้อง นี่แหละ เพิ่นก็ยังบ่ได้ทำความสะอาดให้เนาะเพิ่นแล้วแล้ว เพิ่นก็แล้วแล้วเพิ่นก็ทำความสะอาดให้ยังบ่ได้ก็เลย วันส่งวันสุดท้ายถึงจะทำความสะอาดเพิ่นว่าสินะพี่น้อง อันนี้เป็นหน้าต่าง เป็นหน้าต่างที่เราสั่งทำพิเศษขึ้นเนาะจ้ะเนาะ มันสิสั่นนะมันสิสั่นกว่าเก่ามันสิน้อยลงนะพี่น้องปกติมันสิเป็นหน้าต่างยาวนะจ๊ะเนาะ อันนี้เป็น ตรงนั้นเป็นสายไอ้น้ำร้อนเนาะจ๊ะเนาะ สายน้ำร้อน แล้วก็อันนี้ เป็นไฟของน้ำไฟของน้ำก็สิใส่คือกันพี่น้องกับข้างนอกเนาะกับระเบียงข้างนอกเนี่ยจะมีไฟห้องน้ำแล้วก็ไฟระเบียง เป็นภายในบริเวณบ้านเนาะจ้ะ เอานี่ให้เบิ่งอัน พอเพิ่นติดไฟแล้วเนาะพี่น้อง นี่พอเพิ่นติดไฟแล้วแล้วโอ้ยเลิศเลิศเลิศสวยมาก งามหลายพี่น้องงามหลาย เป็นหลุมแปดเหลี่ยมสองชั้นเนาะจ้ะเนาะ ห้องน้ำ ลืมบอกว่าเพิ่นจะไปปูให้ที่โน่นนะจ๊ะเนาะ เพิ่นจะไปปูกระเบื้องอยู่พุ่นนี่อันนี้เป็นพื้นเนาะจ้ะ เพิ่นจะไปปูกระเบื้องให้ที่โน่น กับพวกสุขภัณฑ์ทั้งหลายพี่น้อง อันนี้ก็จากพอยืนจากเคาน์เตอร์ครัวเนาะจ๊ะเนาะ จากเคาน์เตอร์ครัวก็ตรงนี้จะเป็นห้องโถงเนาะจ้ะ เป็นห้องโถงพี่น้องส่วนโตห้องโถงนะมันอันนั้นบ่ได้ มันทำฝ้าหลุมไม่ได้เพราะมันต่ำเนาะจ๊ะเนาะ เฮ็ดฝ้าหลุมบ่ได้ แล้วก็มีสาย อันนั้นเนาะ สายแอร์เราจะติดแอร์ตรงนี้หนึ่งตัว อันนี้ก็หม้อไฟกับเพิ่นก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แล้วแหละแล้วสุย่างแล้วรอส่งวันเสาร์นะจ๊ะเนาะเมื่อนี้กับวันพฤหัส อันนี้เป็นด้านใน บัดนี้ในห้องนะห้องนอน เดี๋ยวให้ดูห้องนอนนะจ๊ะเนาะ ห้องนอน ถ้าเดินเข้ามาจากประตูใหญ่จะอยู่ตรงขวามือเนาะจ้ะเนาะหนึ่งห้องนอน อันนี้เป็นหนึ่งห้องนอนเนาะจ้ะเนาะเพิ่นลองไฟเรียบร้อยแล้วพี่เนาะแต่ว่า เราต้องไปลองที่บ้านเราอีก แล้วเราก็จะเปิดใช้เลย <laughs> นี่เข้ามาห้องนอนนะจ๊ะ เราเข้ามาห้องนอน เราก็จะเห็นอันนี้เป็นที่วาง ทีวีเนาะจ้ะเนาะ แต่เฮาก็สิบ่ได้ใส่วางทีวีดอกพี่น้อง อาจสิเฮ็ดเป็นสั้นเป็นนั่น มีปลั๊กมีหยังข่อยอาจสิเฮ็ดบ่อนเก็บเสื้อผงเสื้อผ้านะ อาจสิบ่อนเก็บเสื้อผงเสื้อผ้า นี่พี่น้องแจนี่เรียบร้อย มุมนี้ก็คือมุมที่ติดกับห้องครัวนะจ๊ะเนาะ เป็นมุมที่ติดกับครัวเด้อพี่น้องเด้อ ขนาดกว้างของห้องก็คือ2 เมตรคูณ3 เมตรเนาะจ๊ะพี่น้องใหญ่ใหญ่ห้องใหญ่อยู่ นี่ปลั๊กข่อยก็ไปเอาอยู่โฮมโปรมาเอาแบบน้อยเนาะจ๊ะเนาะบ่ได้เอาแบบใหญ่ใหญ่มันสิเทอะทะพ่อใหญ่ก็เลยเอาแบบน้อยเนาะจ๊ะเนาะ นี่ ป๊าดพอลงสีแล้วติดไฟแล้ว ก็บ่ธรรมดาแล้วล่ะพี่น้องคักคักเบิ่ง ท้ายสุดท้ายคลิปก็คือหลอดไฟเนาะจ๊ะจะเป็นสไตล์เดียวกัน สไตล์เดียวกันกับหลอดข้างนอกข้างในคือกันพี่น้องนี่ เป็นฝ้าแปดเหลี่ยมเนาะจ๊ะเนาะ แล้วก็มีสายไฟสำหรับติดแอร์ หนึ่งตัวเนาะจ๊ะ คักคักพี่น้อง ถ่ายคลิปแบบภูมิใจพี่น้องภูมิใจที่ข่อยเลือกเพจที่เขาเฮ็ดน่ะข่อยเลือกถูกเนาะจ้ะ ข่อยก็เป็นลูกค้าเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า ข่อยก็ว่าข่อยเลือกถูกบ่อนสวยสุดๆก็คืออยู่นี่ล่ะพี่น้องเพจไทยประยุกต์น็อคดาวน์โฮมเนาะจ้ะเนาะบอกเลยว่าเป็นเพจใดบ่ห่วงพี่น้องเห็นฝีมือเพิ่นดีฝีมือเพิ่นดีเฮาก็บอกเพิ่น บอกต่อต่อกันเนาะจ้ะเนาะ ทีมของช่างปุ๊ช่างสยามเนาะจ้านี่พี่น้องให้เบิ้ง นี่อันนี้ก็มาห้องโถง เราเนี่ยเป็นคนที่ชอบห้องโถงใหญ่เพราะว่าส่วนมากเราอยู่ห้องโถงเนาะห้องโถงกับสีใหญ่ อันนี้เพิ่นสิทำความสะอาดให้ใหม่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นยังบ่ได้ไปติดตั้งก็เลยเป็นแบบนี้เนาะจ้ะ นี่ถ้าออกมาก็จะเป็นแบบนี้เอาประตูใหญ่มาเราก็จะได้ ระเบียงพนักพิงที่สวยมาก พนักพิงที่งามหลาย อีพ่อมาบัดนี้อีพ่อ เจ้าเจ้า เมื่อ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 สิพาเมื่อเลยพี่น้อง บันไดกันสิลงให้เบิ่งเนาะจ้า มันแดดบ่ได้ไปถ่ายตอนนี้ <laughs> ถ่ายแต่มาแล้วก็แล้ว นี่ เป็นพนักพิงเนาะจ้ะ ลายนี่สวยพี่น้องแบบ แข็งแรงมาก นี่แข็งแรงหลาย โอ้ย ฝีมือเนี่ยบ่ธรรมดา โอ้ย ย่างกลับไปกลับมาโอ้ยโอ้ยเนี่ยโอ้ยหยังโอ้ยภูมิใจโอ้ยภูมิใจโอ้ยดีใจ ทั้งดีใจฝีมือสร้างทั้งดีใจเจ้าของเลือกสร้างถือ เลือกสร้างถือคนแล้ว C'est bon ป้า
Oui, c'est bon.
C'est bon <laughs> บ่เว้าหยังเลยพี่น้อง อันนี้ลูกพี่คนจ่ายเงินเนาะจ้ะเนาะ คนจ่ายเงินไม่พูดอะไรเลย เพิ่นว่า เรียบร้อยเพิ่นว่าเรียบร้อย C'est bon ฮะ คักคักพี่น้องบอลนั่งกัน เห็นบางสร้างเพิ่นสิเอาอันนี้ง้อออกนะจ๊ะเนาะอันนี้คักเพิ่นเฮ็ดคักจ้ะ ฝีมือล้วนๆ